สวัสดีค่ะ วันนี้หมอดีจะมาดูดวงในหัวข้อที่ว่า สุขภาพช่วง 15 วันนี้ของคุณจะเป็นเช่นไร ก่อนจะไปฟังคำทำนาย ฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ให้หมอดีด้วยนะคะ มีไพ่ให้เลือก 4 กอง ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ เลือกไพ่1กอง และไปฟังคำทำนายกันเลยนะคะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ สุขภาพในช่วง 15 วันนี้จะเป็นเช่นไร มาดูเลยนะคะว่า 15 วันนี้สุขภาพของท่านไม่ค่อยแข็งแรง ระมัดระวังระบบเลือด ความดัน บางท่านมีการเลื่อนนัดการผ่าตัดออกไปไม่มีกำหนดค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพช่วงนี้ให้ดีๆนะคะ ไพ่กองที่2 สุขภาพช่วง 15 วันนี้ของคุณจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะคะ ช่วงนี้ ท่านที่เลือกไพ่กองที่2จะรู้สึกเวียนหัวบ่อย หน้ามืด แล้วก็จะรู้สึกว่ามีไข้ แน่นจมูกนะคะ แล้วก็จะมีผดผื่นขึ้นตามตัว ภูมิแพ้ ไมเกรน เหน็บชา โดยรวมแล้วอาการไม่รุนแรงมากนัก กินยาอาการก็จะดีขึ้นนะคะ จึงไม่ต้องเป็นห่วงหรือกังวลวิตกมากไปในช่วงนี้ค่ะ ไพ่กองที่3สุขภาพช่วงนี้ของคุณจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะคะ ช่วงนี้ท่านจะต้องระวังระบบเลือด เลือดจาง ความดัน ไทรอยด์ แขนขาอ่อนแรงในช่วงนี้นะคะ หมั่นสังเกตอาการ กินยาบำรุงและกินอาหารสมุนไพร สร้างภูมิคุ้มกันก็จะดีมากๆสำหรับท่านที่เลือกกองที่3ค่ะ ท่านที่เลือกกองที่4 สุขภาพช่วง 15 วันนี้ของคุณจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลยนะคะ ท่านที่เลือกกองที่4 สุขภาพช่วงนี้จะให้ระมัดระวังโรคทางช่องปาก ทางลำคอ โรคทางหลอดลม กล่องเสียงอักเสบ โรคปอด ควรสร้างภูมิคุ้มกันโดยการกินอาหารสมุนไพร และกินวิตามินต่างๆ เพื่อช่วยเสริมสุขภาพท่านช่วงนี้ค่ะ